สวัสดีค่ะ ก็หลังจากที่สบคนะคะ ได้มีการประกาศล็อกดาวน์ไปร่วมเกือบ2 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็มีการประกาศคลายล็อกดาวน์ให้บางกิจการแล้วนะคะ ก็แฮมก็จะมีภารกิจเดินทางไปกทมค่ะ เราจะไป SHOWROOM Peaberry THAI ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในโชว์รูมนะคะ ตอนนี้ที่มีการเปิดให้เข้าชมแล้วนะคะ มี product อะไรใหม่ๆบ้างนะคะ โชว์รูมอยู่ที่เลนฮิลนะคะ สุขุมวิท 47 ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ภายใน SHOWROOM Peaberry THAI แล้วนะคะ เดี๋ยวแฮมจะพาไปดูเลยค่ะว่าในโชว์รูมมีอะไรบ้างค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ Astoria Tanya R2 หัวกรุ๊ปค่ะ เป็นเครื่องที่ใช้งานง่ายนะคะ สามารถตั้งค่าชง auto ได้ค่ะ ต่อมานะคะ Astoria Core 200 เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Astoria เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีการออกแบบที่เรียบง่ายนะคะ มีหน้าจอโชว์การสกัดช็อตกาแฟค่ะ ต่อมาค่ะ Astoria Patrick นะคะ จะมีไฟ2ช็อตแล้วก็สามารถวางแก้วช็อตนะคะ กาแฟทรงสูงได้เหมือนกับรุ่นคอ200 เลยค่ะ Compact K6 นะคะ เป็นเครื่องบดที่มาพร้อมเฟือง 64 มิลค่ะ เป็นการใช้งานแบบ manual นะคะ กรองน้ำ BWT ออกแบบมาสำหรับเครื่องชงกาแฟโดยเฉพาะเลยค่ะ เป็นแบรนด์ชั้นนำจากเยอรมันนะคะ มีหลากหลายรุ่นค่ะ เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพน้ำของแต่ละร้านค่ะ Astoria Tanya R รุ่น 1 หัวชงนะคะ สำหรับร้านที่มีพื้นที่จำกัดค่ะ เป็นปั๊มโรตารี่เหมือนกับ 2 หัวชงเลยค่ะ Compact E10 นะคะ เป็น Conical Burr นะคะ เฟืองไซส์ 68 มิลค่ะ Compact E6 นะคะ body ก็จะคล้ายกับรุ่น Compact E10 เลยค่ะ แต่ว่าเป็นเฟือง flat burr 64 มิลค่ะ สำหรับ Compact E8 นะคะ จะมี body คล้ายกับรุ่น Compact E6 แล้วก็ Compact E10 เลยค่ะ จะมีเฟืองให้เลือก 2 รุ่นนะคะ เป็น flat burr ไซส์ 83 มิล แล้วก็ในรุ่น E8 RS นะคะ จะเป็น Less Speed ค่ะ เครื่องบด Hell Cafe HC880 นะคะ จะมีรุ่น Lab แล้วก็รุ่น Lab S ค่ะ ซึ่งความต่างนะคะ ก็จะอยู่ที่ความสูงของตัวเครื่องค่ะ โดยที่ตัวเฟืองนะคะ จะอยู่ที่ 84 มิลค่ะ และภายใน SHOWROOM ของ Peaberry THAI นะคะ ยังมี accessory ต่างๆ ให้เลือกชมอีกมากมายเลยค่ะ Mahlkönig E65S นะคะ เฟือง 65 มิลค่ะ ซึ่งตัวนี้แฮมก็ได้ทำรีวิวไว้แล้วนะคะ Mahlkönig E80 ค่ะ มาด้วยเฟืองไซส์ 80 มิลค่ะ แล้วก็ตัว body ก็จะใหญ่ขึ้นมาจาก E65S ค่ะ สำหรับเครื่อง Mano Tamp นะคะ จะเป็นเครื่อง tamp auto ค่ะ เราสามารถที่จะใส่ด้ามชงลงไปนะคะ แล้วก็เครื่องก็จะหมุนแล้วก็ tamp ลงไปพร้อมกัน ซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่อง tamp Mano ตัวนี้เลยค่ะ โดยที่เครื่องตัวอื่นทำไม่ได้นะคะ เครื่องบด Mazzer Super Jolly M นะคะ จะมาพร้อมกับเฟือง 64 มิลค่ะ เครื่องชงแบบ 1 หัวชงนะคะ Profitec รุ่น 500 ค่ะ เป็นรุ่นที่รองลงมาจาก Profitec รุ่น Pro 700 ค่ะ ซึ่งแฮมทำรีวิวตัวนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ โดยรุ่น 500 นะคะ จะเป็นปั๊มสั่นค่ะ แต่ body โดยรวมก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะคะ สำหรับแบรนด์ Maco นะคะ ก็เป็นแบรนด์ชั้นนำเลยนะคะ เกี่ยวกับเครื่องทำน้ำร้อนค่ะ โดยรุ่น Maco Mix Boiler PB3 ค่ะ ก็สามารถเติมน้ำเข้าระบบอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ Maco ยังมีรุ่นที่สามารถต่อหัวจ่ายขึ้นบนเคาน์เตอร์ได้นะคะ Maco มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ แล้วแต่ว่าจะเหมาะสมกับการออกแบบของลูกค้าเลยค่ะ สำหรับออฟฟิศนะคะที่ต้องการความง่ายนะคะในการชงกาแฟ เครื่อง Dr. Coffee นะคะ ก็สามารถที่จะตอบโจทย์ได้เลย รุ่นนี้คือ F11 นะคะ สามารถที่จะบดกาแฟได้ในตัวค่ะ steam นมร้อนแล้วก็ body สวยงามค่ะ เหมาะสำหรับออฟฟิศที่ทันสมัยเลยค่ะ แบรนด์ Mahlkönig นะคะ รุ่นนี้ก็รู้จักกันแน่นอนเลยค่ะ Mahlkönig EK 43T นะคะ body ก็จะสูงนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นตัว 43S body ก็จะเตี้ยลงค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะ ตัว T สัญลักษณ์ก็คือ Turkish ค่ะ เป็นเฟือง Turkish ขนาด 98 มิลค่ะ เครื่องชงกาแฟ Slayer นะคะ ถือว่าเป็นเครื่องชงกาแฟที่เรียกได้ว่าเป็นระดับ high-end เลยค่ะ มีดีไซน์นะคะที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ตัวปั๊มนะคะก็ได้พัฒนามาเป็นรุ่นใหม่แล้วนะคะ Slayer EP นะคะจะมีขาที่เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็ตัว body นะคะก็จะเป็นสีเทาค่ะ มีจอแสดงตรงกลางนะคะ ก็สามารถ Pre-infusion ได้จากโปรแกรมตรงกลางเครื่องนี้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องนะคะที่แฮมก็ชอบมากๆเลยค่ะ เครื่องคั่วกาแฟ Giesen ค่ะ เป็นแบรนด์จากประเทศเนเธอร์แลนด์ ใครที่กำลังเดินทางเข้าสู่สาย roaster นะคะ คงไม่พ้นที่จะเป็นหนึ่งในเครื่องที่หมายปองค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปที่แฮมทำนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ